นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นสัปดาห์แรกของการเรียนในรายวิชาการส่งและจ่ายเนาะ ก็ วันนี้ ทุกคนก็ก่อนเริ่มคลาสก็ขออาจารย์ขอเช็คชื่อก่อนนะ คนแรกพิชยาภามาไหม
มาค่ะ
ประภัสสร
มา
ชนิตา
มาค่ะ
ชอบปากา พศิน
มาครับ
วันเฉลิม
มาครับ
วัชรพงศ์
มาครับ
อันนี้ก็มาครบกันทุกคนเนาะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการส่งและจ่ายเนาะอย่างที่อาจารย์ได้พูดไปเมื่อตะกี้วันนี้เราจะมาเริ่มกันจากหน่วยที่1เรื่องความรู้เกี่ยวกับระบบส่งและจ่ายกำลังไฟฟ้านะครับผม นักเรียน ทุกคนพอมีความรู้เรื่องระบบส่งและจ่ายกำลังไฟฟ้าบ้างไหมครับมีใครพอทราบบ้างไหม
ไม่ทราบค่ะ การไฟฟ้า
การไฟฟ้าก็เป็นหนึ่งในนั้นครับถ้าหากว่าดูนักเรียนบางคนก็ยังงงๆเนาะถ้ายังไม่รู้เดี๋ยววันนี้เราก็ไปเรียนรู้กันพร้อมกันนะครับผม ในส่วนของหัวข้อแรกนะครับผมเราจะเริ่มกันจาก ประวัติและกิจการไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับผมซึ่งประวัติและความเป็นมาของกิจการไฟฟ้าภายในประเทศไทยนะครับผม มีความเป็นมานับตั้งแต่100 ปีก่อนหน้านั้นโดยมีจอมพล พระยาสุรศักดิ์มนตรีซึ่งขณะนั้นยังมีบรรดาศักดิ์เป็น จมื่น ไวย วรนาถนะครับผม นำไฟฟ้าเข้ามาใช้ภายในประเทศไทยและได้พัฒนาต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันนะครับผมซึ่งนักเรียนทราบไหมครับว่าปัจจุบันนี้ มีหน่วยงานไหนที่รับผิดชอบดูแลเกี่ยวกับ กำลังไฟฟ้าภายในประเทศไทยบ้างครับ
กฟผ
นะครับชื่อเต็มว่าอะไรครับ
การไฟฟ้าแห่งประเทศไทยค่ะ
แล้วมีหน่วยงานไหนครับ
กฟน
นะครับชื่อขอชื่อเต็มนะครับ
การไฟฟ้านครหลวง
แล้วมีหนึ่งอันคืออะไรครับ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
กฟผ
ถูกต้องนะครับผมซึ่ง หน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวกับระบบการไฟฟ้าของประเทศไทยก็มี3หน่วยงานก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตการไฟฟ้านครหลวงและ สุดท้ายก็คือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับผมซึ่งเราจะไปทำความรู้จักกับ3หน่วยงานนี้อย่าง แบบพอคร่าวๆนะครับผม อันแรกก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับผมเป็นรัฐวิสาหกิจด้านสาธารณูปโภคนะครับผมสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ มีการจัดหาพลังงานไฟฟ้าให้กับประชาชนโดยการ ผลิตจัดหาและจำหน่ายไฟฟ้า ให้กับการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับผมและผู้ใช้พลังงานไฟฟ้าสำนักงานใหญ่นะครับผมตั้งอยู่ที่ ริมฝั่งขวาแม่น้ำเจ้าพระยาครับผมเชิงสะพานพระราม6นะครับอำเภอ นะครับ จะจ่ายที่ค่าแรงดันสูงสุดอยู่ที่500กิโลโวลต์นะครับผมถึง69กิโลโวลต์นะครับ มีใครเคยผ่านบ้างไหมครับแถวนั้น
เคยผ่านตรงสะพานพระราม7ครับ
แต่มันถึงสะพานพระราม6ไหมครับโรงเรียน
ที่มันเป็นของกที่เราไปมันคืออะไรนะกฟนครับ หรือว่ากฟ
ไม่ใช่ที่เราบัตรคีแบบ อ๋อตรงพระรามแปดเอ้ยพระรามเจ็ด
ก พระรามเจ็ด
ใช่ตรงพระนครเหนือ
อ่ะ อาจจะใช่นะครับผมต่อไปนะครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับการไฟฟ้านครหลวงนะครับผมเป็นรัฐวิสาหกิจด้านสาธารณูปโภคและ เดียวกันเป็นเดียวกันกับของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับผม จัดส่งและจำหน่ายกำลังไฟฟ้าแก่ประชาชน ธุรกิจและอุตสาหกรรมเขตพื้นที่ทั้ง 3 จังหวัดนะครับผมได้แก่กรุงเทพมหานครนนทบุรีและ เขตปริมณฑลนะครับผม นอกจากนี้ ยังมีภาระหน้าที่ดู การดูแลรักษาโดยจะรับซื้อไฟฟ้าจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับผมซึ่งสำนักงานใหญ่ของการไฟฟ้านครหลวงครับจะตั้งอยู่ที่เพลินจิตนะครับเขตลุมพินี แขวงขอไปนะแขวงลุมพินีเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครครับมีจำการจำหน่ายระบบแรงดันสูงสุดอยู่ที่ 24 กิโลโวลต์นะครับผมและก็ต่ำสุดที่ 12 กิโลโวลต์นะครับผมและระดับแรงดันขนาดต่ำที่จ่ายให้กับ สามจังหวัดได้แก่กรุงเทพนนทบุรี และสมุทรปราการจ่ายไฟให้กับบ้านเดิมจะอยู่ที่ 416 โวลต์แล้วก็ 240 โวลต์ครับซึ่งจะเป็น 3 เฟส 4 สายนะครับผมในระบบแรงต่ำครับ อ่ะต่อมาที่ก็อย่างที่เราพูดกันคือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับผมซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจสังกัด ด้านสาธารณูปโภคเหมือนกันนะครับสังกัดกระทรวงมหาดไทยนะครับผมซึ่งมีภาระหน้าที่ จัดให้ได้มาส่งและจำหน่ายไฟฟ้าแก่ประชาชนธุรกิจและอุตสาหกรรมในเขตพื้นที่ 74 จังหวัดของประเทศไทยนะครับผมรวมจังหวัดบึงกาฬที่เพิ่มเข้ามาใหม่เมื่อหลายปีก่อนนะครับผมแต่จะไม่จ่ายไฟให้กับ กรุงเทพมหานครนนทบุรีและจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมซึ่งในส่วน3จังหวัดนี้ก็จะเป็นของนครหลวงนะครับเป็นมีหน้าที่รับผิดชอบอยู่สำนักงานใหญ่จะตั้งที่ถนนงามวงศ์วานเขตจตุจักรครับผมกรุงเทพมหานครมีระบบ รับจำหน่ายแรงดันสูงสุดอยู่ที่ 33 กิโลโวลต์นะครับผมและต่ำสุดอยู่ที่ 22 กิโลโวลต์นะครับผมในระบบแรงสูงและมีแรงดันต่ำอยู่ที่จ่ายระดับแรงดันต่ำที่ 400 โวลต์และ 400 โวลต์และ 230 โวลต์นะครับผมเป็นระบบ 3 เฟส 4 สายเหมือนกันกับนครหลวงครับผมแต่จะมีการจ่ายกำลังไฟฟ้าให้กับพี่น้องประชาชน ที่แบบแตกต่างกันไปนะครับผม ทางนี้จะเห็นได้ว่าแรงดันของการไฟฟ้านครหลวงนั้นจะแตกต่างกันโดยอย่างสิ้นเชิงครับผมซึ่งกล่าวได้คือว่าการไฟฟ้านครหลวงครับใช้มาตรฐานของสหรัฐอเมริกานะครับส่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ใช้มาตรฐานของยุโรปนะครับผม อ่ะเมื่อเราได้ เรียนรู้กันในเรื่องของหน่วยงานที่รับผิดชอบกันนะครับผมต่อไปเราก็จะเข้าสู่ในเรื่องของ สัญลักษณ์ที่ใช้ในกำลังไฟฟ้านะครับผมซึ่งสัญลักษณ์ที่อาจารย์ได้นำมาเป็นตัวอย่างคือสัญลักษณ์ของ ANSI นะครับผมซึ่งเป็นมาตรฐานของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผม นักเรียน เส้น อาจารย์อยากจะถามว่าให้อ่านพร้อมกันว่าเส้นขีดตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ของอะไรครับผม
สายส่งไฟฟ้าเปลือยหรือสายเคเบิล
และขีดเส้นตรงลงมาข้างล่างครับ
เป็น บัสบาร์ หรือ
แล้วช่องที่3นะครับ ตัว G
เครื่อง กำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับ
แล้วก็ตัว M นะครับ
มอเตอร์ไฟฟ้า
และเป็นอย่าง2อย่างนี้นะครับ
เป็นหม้อแปลง
กี่ชุดครับผม
สองชุดกับสาม
โอเคครับผมซึ่งจะเหมือนกันอยู่ที่ขดลวดหม้อแปลงจะอยู่ที่2ชุดแล้วก็3ชุดนะครับผม ต่อไป แล้วก็ไปในเรื่องของสัญลักษณ์นะครับผมซึ่ง รูปตรง ทางซ้ายมือของบนกระดานนี้ก็จะเป็นประกอบไปด้วยของหม้อแปลงกระแสนะครับผม CT หม้อแปลงแรงดันการต่อขดลวด3เฟสแบบเดลต้าการต่อ ขดลวด3เฟสแบบสตาร์นะครับผมหรือแบบ Y แล้วก็การต่อขดลวดแบบ3เฟสแบบสตาร์และต่อลงดินโดยตรงนะครับผมแล้วก็การต่อขดลวด3เฟสแบบสตาร์และต่อลงดินโดยตรงผ่านขดลวด reactance นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับผมของตารางฝั่งซ้ายมือบนกระดานนะครับก็เป็นการต่อขดลวด3เฟสแบบสตาร์และต่อลงดินแบบ ground นะครับผม ต่อมาก็ไปตารางทางด้านขวามือบ้าง รูปแรกข้างบนครับผมก็จะเป็น circuit breaker ชนิดใช้น้ำมันหรือแบบแบ่งช่วยนะครับผมแบบดับ arc รูปที่2ครับก็เป็น circuit breaker ชนิดใช้อากาศช่วยดับ arc นะครับผม รูปที่3อาจจะคุ้นเคยกันดีเพราะว่าอาจจะนักเรียนอาจจะเคยมีความรู้พื้นฐานในด้านการเขียนแบบมาแล้วบ้างหรือว่าอาจจะเคยเจอมาแล้วก็เป็นในรูปของฟิวส์แล้วก็เป็นรูปของ drop out fuse แล้วก็ต่อมาก็เป็น สวิตช์ที่นักเรียนอาจจะคุ้นเคยกันก็คือสวิตช์แยกวงจรสำหรับงาน switching ขณะมีโหลดหรือ load breaker switch นะครับผมแล้วก็ต่อไปคือสวิตช์แยกวงจรแบบมีฟิวส์สำหรับงาน switching ขณะมีโหลดนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือสวิตช์แบบแยกวงจรหรือ Air Brake Switch นะครับผม มีใครสงสัยบ้างไหมครับในตารางนี้
ไม่ครับ
อาจจะไม่มีใครสงสัยเพราะว่าอาจจะได้เรียนแล้วก็อาจจะคุ้นหูคุ้นตากันมาบ้างแล้วเนาะ ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตารางสุดท้ายนะครับที่อาจารย์นำมายกเป็นตัวอย่างที่นำเสนอในวันนี้ก็จะ รูปแรกก็เป็นสวิตช์แยกวงจรแบบมีฟิวส์รูปสองมันเป็นแบบว่า voltage regulator นะครับผมรูปที่สามเป็นอุปกรณ์ป้องกันฟ้าผ่าหรือว่าสายล่อฟ้านะครับ รูปที่สี่ก็เป็น spark gap ป้องกันนะครับผม แล้วก็รูปที่ห้าทุกคนก็อาจจะคุ้นเคยดีเป็นรูปนะครับ หรือเราเรียกชื่อว่าสาย
สายดิน
สายดินเราเรียกภาษาชาวบ้านว่าเรียกสายดินแล้วครับถ้าเรียกภาษาทางการเรียกสาย ground นะครับผมต่อมาก็เป็นของแท่ง ground แล้วก็ ต่อมาก็เป็น capacitor รองสุดท้ายก็เป็นโหลดสถิตหรือโหลดที่อยู่กับที่ แล้วก็รูปสุดท้ายเป็น synchronous condenser นะครับผม ซึ่งอาจารย์ คาดว่านักนิสิตนักเรียนทุกคนอาจจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาแล้วบ้างในส่วนของสัญลักษณ์ของ ANSI ในส่วนนี้ครับผม เพราะว่าอาจจะเคยผ่านวิชาเขียนแบบกันมาบ้างแล้วเนาะ ในเมื่อไม่มีใครสงสัยแล้วอาจารย์ขอไปเริ่มที่หน้าสไลด์ถัดไปนะครับผม ในเมื่อเราได้เรียนในเรื่องของ สัญลักษณ์กันไปแล้วนะครับผม ต่อไปลองไปเรียนรู้กันในเรื่องของรูปแบบ ของ วงจรกันบ้างนะครับผมก็คือ ไดอะแกรม เส้นเดี่ยวนะครับผมก็คือไดอะแกรมเส้นเดี่ยวคือสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าที่เชื่อมโยงถึงกันโดยเส้นเพียงเส้นเดียว ระบบไฟฟ้ากำลังจะประกอบด้วยระบบกำเนิด ระบบแหล่งจ่าย ระบบจำหน่ายไฟฟ้า ซึ่งจะมีอุปกรณ์ต่างๆ เช่นเครื่องจักรกลแบบซิงโครนัส สายส่ง สายจำหน่าย สถานีไฟฟ้า มอเตอร์เหนี่ยวนำและโหลดต่างๆนะครับผม ต่ออยู่ในระบบโดยระบบไฟฟ้าทั้งหมดจะเป็น3เฟส ดังนั้นจึงมีการใช้ไดอะแกรมเส้นเดี่ยวแทนวงจรสมบูรณ์ครับผมของระบบไฟฟ้ากำลังเพื่อใช้ในการแสดงข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับระบบไฟฟ้ากำลังนะครับ สไลด์ถัดไปก็จะเป็น รูปกอไก่ครับผมก็จะเป็นวงจรสมบูรณ์ชนิด3เฟสสมดุลนะครับผม แล้วก็เมื่อนำมาเขียนเป็นวงจรไดอะแกรมเส้นเดี่ยวได้ก็จะเป็นในแบบรูปของกอไก่ข้างหน้าครับผมซึ่งเป็นไดอะแกรมแบบเส้นเดี่ยวนะครับผม ซึ่งในรูปก็คือ จะประกอบไปด้วยเครื่องกำเนิดไฟฟ้า สายส่ง สายป้อน โหลด แล้วก็หม้อแปลงนะครับ ซึ่งทางข้างล่างก็เป็นแบบว่าที่อาจารย์ได้ยกตัวอย่างของมาตรฐานสัญลักษณ์ ANSI ไปเมื่อสักครู่ตะกี้นะครับผม นักเรียนเคยเห็นผ่านตามาบ้างหรือยังครับ ในสัญลักษณ์เหล่านี้
เคยบ้างครับ
อาจจะเคยผ่านกันบ้างเนาะเพราะว่าเรียนเขียนแบบกันมาแล้ว ครับ ต่อไปก็เป็นรูปแบบที่2ครับ ก็เป็นแบบ impedance diagram นะครับผมก็คือ diagram แบบ วงจรสมบูรณ์เฟสเดียวนะครับผมที่ประกอบด้วยเส้นที่แสดงสายไฟฟ้าระบบ3เฟสเส้นหนึ่งและสายนิวตันอีกเส้นหนึ่งครับ เป็นเชื่อมต่อแหล่งจ่ายของค่า impedance ของอุปกรณ์ต่างๆในระบบตามไดอะแกรมเส้นเดี่ยวถึงแม้ว่าไดอะแกรมเส้นเดี่ยวจะให้รายละเอียดและสื่อความหมายได้ในระบบได้ดีก็ตามแต่บางกรณีก็ไม่สามารถใช้ไดอะแกรมเส้นเดี่ยวสื่อความได้ เช่น การคำนวณหาค่าแรงดันตกในสภาวะจ่ายโหลด หรือการ คำนวณกระแสในสภาวะลัดวงจร จึงต้องหันมาพึ่ง impedance diagram แทนนั่นเองนะครับผม สไลด์ต่อไปนี่ก็เป็นรูปของตัวอย่างครับผมรูปกอไก่ก็คือระบบไฟฟ้าที่แสดง ด้วยไดอะแกรมเส้นเดี่ยวนะครับผมแล้วก็รูปขอไข่เป็นระบบไฟฟ้าที่แสดงด้วย impedance diagram นะครับผมซึ่งจะมีความแตกต่างกันอย่างได้เห็นชัดเจนนะครับผมในการของการแยกสายและการใช้สัญลักษณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับ นักเรียนอาจจะเคยเห็นกันมาบ้างแล้วเนาะ นี่อาจารย์จะไม่ลงรายละเอียดลึกอะไรมาก ในเมื่อเรารู้ถึงสไลด์ หลักการเขียนของ impedance diagram แล้วครับต่อไปเราไปเรียน รู้กันในเรื่องของการเขียนแบบ reactance diagram นะครับผม reactance diagram คืออะไร reactance diagram คือคล้ายกับ impedance diagram แต่ไม่มีค่าความต้านทานโหลดคงที่ค่าความจุไฟฟ้าของสายและ Sun admittance ของหม้อแปลงไฟฟ้ามาพิจารณานะครับผม ซึ่งผลของพารามิเตอร์ดังกล่าวเวลาคำนวณเกี่ยวกับการลัดวงจรคำตอบที่ได้จะไม่แตกต่างกันมากนักไม่ว่าจะนำมาคิดหรือไม่นำมาคิดนะครับผมดังนั้นเพื่อความง่ายของการคำนวณได้แต่อาจจะได้คำตอบที่ใกล้เคียงกันนะครับผมจึงไม่สามารถต้องนำมาคิดซึ่ง reactance diagram นะครับผมจะใช้ในการคำนวณเกี่ยวกับการลัดวงจรเท่านั้นนะครับ ต่อไปนี่ก็เป็น รูปวงจรครับผมซึ่งนิสิตอาจจะเคยผ่านคำนวณในรายวิชาการคำนวณวงจรไฟฟ้ากันมาบ้างครับผม อาจารย์ก็จะไม่ลงรายละเอียดอะไรลึกอะไรมากเนาะ ในเมื่อเราได้เรียนรู้กันในเรื่องของ การเขียนแบบวงจรไฟฟ้าไปแล้วครับต่อไปเราก็จะไปเริ่มกันในเรื่องของแรงดันและความถี่มาตรฐาน ระบบส่งและจ่ายไฟฟ้านะครับผม ซึ่งนะครับขนาดแรงดันที่ใช้ในการส่งและจ่ายไฟฟ้าผมแสดงระดับแรงดันเมื่อเทียบกับระยะทางก็จะมีการใช้ระยะทางที่แตกต่างแล้วก็ระดับแรงดันก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับผม อย่างนี้อาจารย์จะถามเป็นทีละคนครับผม ถ้าเราใช้แรงดันอยู่ที่ โอ้ขออภัยนะครับ ถ้าเราใช้แรงดันอยู่ที่ 33 ถึง 44 กิโลโวลต์นะครับผมจะต้องเป็นระยะทางที่เท่าไหร่ครับขอถามพี่ชยาภาครับ
32 ถึง 50 กิโล
เก่งมากครับถ้าเราใช้ระยะทางที่ 80 ถึง 120 กิโลเมตรนะครับผมจะใช้แรงดันระดับกี่กิโลโวลต์ครับผมขอถามประภัสสรครับ
80 ถึง 120ก็80 ถึง 120ใช้เท่าไหร่นะ66 ถึง 88 66 ถึง 88
เออ ขออภัยนะ เป็น 66 ถึง 88 ครับถูกต้องนะครับผมถ้าใช้ระดับแรงดันที่ 110 ถึง 132 ครับจะต้องใช้ระยะทางกี่กิโลเมตรนะครับผมขอถามวันเฉลิมครับ
อะไรนะครับ
รถคำถามถ้าเกิดว่าเราใช้ระดับแรงดันที่ 110 ถึง 132 กิโลโวลต์นะครับผมเราจะต้องใช้ระยะทางกี่กิโลเมตรครับผม
160 ถึง 240 กิโลเมตรครับ
โอเคครับผม ต่อไปครับผมขอถามวัชรพงศ์ครับ ว่าถ้าหากเราใช้ระยะทาง 240 ถึง2ถึง 400 กิโลเมตรนะครับผมเราจะต้องใช้ระดับแรงดันที่กี่กิโลโวลต์ครับ
แรงดัน 132 ถึง 154 ครับ
อ่า เก่งมากครับถูกต้องครับ ต่อไปครับผมคำถามสุดท้ายนะครับก็จะถามว่าระดับแรงดันที่ 154 ถึง 220 กิโลโวลต์นะครับผมจะต้องใช้ระยะทางกี่กิโลเมตรครับขอถามชอบพกาครับ
400 ถึง 480 กิโลเมตร
โอเคเก่งมากครับผมซึ่งทุกคนก็ตอบกันได้เนาะ ไอ้นี้ก็ไม่มีใครสงสัยกันเนาะเพราะว่าทุกคนก็ต่างก็ตอบกันได้หมดแล้ว
ค่ะ
งั้นเราไปที่สไลด์ต่อไปกันเลย อ่ะสไลด์ต่อไปนะผมก็จะเป็นสไลด์แสดงตารางกำหนดค่าแรงเบี่ยงเบนในระบบ ส่งกำลังนะครับผมซึ่งระบบแรงดันก็จะแบ่งเป็น3อย่างคือแรงดันสูงแรงดันสูง extra และแรงดันสูง ultra นะครับผมแล้วก็ จะกำหนดแรงดันสูง นี่จะมีแรงดันปกติต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ขอถามพระสินครับ
ต่ำสุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับต่ำสุดครับ
76ครับ
ใช่ครับ พีครับ
เปิดปิด
สักครู่นะครับ พอดีว่า อ่ะ ต่อไปครับถามที่ชัยพานครับ ระหว่างแรงดันปกติ แรงดันสูงสุดนะครับผมจะมีแรงดันปกติอยู่ที่กี่กิโลโวลต์ครับผมต่อจากพระสินเมื่อกี้ครับลำดับต่อมาครับผม
69
แล้วก็ขอถามช่องพระกาก่อนครับ 69แล้วระดับแรงดันปกติอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ต่อมาครับผม
115
ต่อมาก็เป็น 115 138 161 แล้วก็ 230 นะครับผม แล้วก็แรงดันสูงสุดเทียบกับค่ากำหนดนะครับผมถ้าเป็นกิโลโวลต์เริ่มจากต่ำสุดที่ 48.3 ถึง 242 นะครับผม ส่วนที่เป็นค่าเปอร์เซ็นต์ก็อยู่กันที่ 150% เท่ากันทั้งหมดนะครับผม แรงดันสูง extra นะครับผมก็จะอยู่ที่ค่าต่ำสุดที่ 345 นะครับผมถึง 765 นะครับ แล้วก็แรงดันสูงสุดเทียบกับค่ากำหนดนะครับผมจะอยู่ที่ 362 ถึง 800 นะครับกิโลโวลต์นะครับ ส่วนค่าแรง ดันถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมจะอยู่ที่ 150 105 110 นะครับผมแล้วก็ 105 นะครับผม แล้วก็ แรงดันสูง ultra นะครับผมแรงดันปกติจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับขอถามวัชรพงศ์ครับ
1,001 กิโลโวลต์ครับ
แรงดันสูงสุดเทียบกับค่ากำหนดคิดเป็นกิโลโวลต์อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
คิดเป็นอะไรนะครับ
คิดเป็นกิโลโวลต์ครับ
1 กิโลโวลต์ 1,200 กิโลโวลต์ครับ
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ
109%
โอเคครับ ในเมื่อเราทุกคนก็ได้ทราบกันในค่าของการแรงเบี่ยงเบนในระบบส่งกำลังกันไปแล้วเนาะเรากันไปกันที่ ต่อไปกันในเรื่องของค่าความถี่มาตรฐานนะครับผมอยากให้ทุกคน อ่านพร้อมกันนะครับผมตั้งแต่เริ่มครับสำหรับค่าความถี่มาตรฐานครับอ่านพร้อมกันครับ
สำหรับความถี่มาตรฐานที่ใช้กันมาก มีทั้งชนิด 50 เฮิรตซ์และ 60 เฮิรตซ์ ความถี่ทั้งสองชนิดนี้ ต่างก็มีข้อได้เปรียบและข้อด้อย เปรียบ พอสรุปได้ดังนี้ ความเร็วรอบของมอเตอร์กระแสสลับถูกกำหนดด้วยความถี่ตามสมการ NF เท่ากับ 120 P ดังนั้นมอเตอร์ที่ใช้กับความถี่ 60 เฮิรตซ์จะหมุนได้เร็วกว่ามอเตอร์ที่ใช้กับความถี่ 50 เฮิรตซ์ แรงดันตก แปรตามสมการ V เท่ากับในระบบส่งจ่ายที่ใช้สายขนาดเดียวกัน และกระแสที่ไหลผ่านสายเท่ากัน ระบบที่ใช้กับความถี่ 60 เฮิรตซ์จะมีแรงดันตกในสายมากกว่าระบบที่ใช้กับความถี่ 50 เฮิรตซ์
ครับผมจากที่เราได้อ่านกันไปเนาะเราจะสังเกตได้ว่า แรงมอเตอร์สรุปกันง่ายๆก็คือมอเตอร์ที่ใช้แรงดันที่ความถี่ 60 เฮิรตซ์นะครับผมจะหมุนได้เร็วกว่ามอเตอร์ที่ใช้กับความถี่อยู่ที่ 50 เฮิรตซ์นะครับผม มีใครสงสัยอะไรบ้างครับในสไลด์นี้
ไม่มี
ไม่น่าจะมีเนาะเพราะว่าทุกคนก็เข้าใจพอเข้าใจกัน ต่อไปนะครับผมหัวข้อสุดท้ายครับผมก็จะอยู่ที่ หัวข้อที่ 1.5 ก็เป็น ลักษณะของระบบการส่งและจ่ายกำลังไฟฟ้านะครับผม ในระบบการส่งและจ่ายไฟฟ้าอาจจะแบ่งได้2ระดับก็คือมีระดับไหนบ้างครับ
ไฟฟ้าเหนือศีรษะ
แล้วก็ ซึ่งนะครับผมถูกต้องนะครับซึ่งระบบส่งจ่ายไฟฟ้าเหนือศีรษะนะครับผมเป็นระบบที่ใช้ ตัวนำเดินบนเสาไฟฟ้าเพื่อยกระดับสายตัวนำให้สูงจากพื้นดินนะครับผมจนมีความสูงปลอดภัยจากสิ่งมีชีวิตนะครับผมเพื่อป้องกันเป็นอันตรายต่อมนุษย์ด้วยครับผมซึ่งการวางแนวสายบนเสาส่วนมากนะครับผมจะผ่านในที่โล่งแจ้งจากสถานีหนึ่งไปยังอีกสถานีหนึ่งนะครับผมง่ายต่อการบำรุงรักษาและการตรวจสอบ ข้อขัดข้องของระบบไฟฟ้านะครับผมต่อไปนะครับผมก็คือระบบส่งจ่ายไฟฟ้าใต้ดินนะครับผมส่วนตัว ขอครับสายตัวนำนะครับผมจะถูกฝังไปตามรางดินสายใต้ดินมีบ่อพักเป็นสายเป็นระยะระยะนะครับผม ระบบสายส่งจ่ายไฟฟ้าใต้ดินจะมีค่าใช้จ่ายที่แพงกว่าระบบ ส่งจ่ายไฟฟ้าเหนือศีรษะประมาณ 8-12 เท่านะครับผม อาจจะเป็นเพราะว่าการที่แบบว่าการใช้ค่าใช้จ่ายแล้วยังแบบว่าไม่มีบริษัทไหนในประเทศไทยที่แบบว่าเปิดรับทำมากนะครับผมทำให้ ราคาก็อาจจะสูงกว่าปกตินะครับ ก่อนที่เราจะไปให้การบ้านนะครับผมอาจารย์ก็อยากจะให้พวกเรามาสรุปร่วมกันสักหน่อยนะครับผม อาจารย์จะย้อนผ่านไปตั้งแต่ ช่วงแรกๆนะครับผม ว่าการไฟฟ้านคร การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับผมมี การจ่ายค่าแรงดันสูงสุดไปจนถึงต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ
500
ตั้งแต่
ตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับตั้งแต่
500 เค
วัชพงศ์ครับเหมือนจะตอบหยุดสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
119 500 กิโลโวลต์ครับ
พี่ชัยพาครับถ้าอันนี้จ่ายแรงดันต่ำสุดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
69
69หน่วยเป็นอะไรครับ
กิโลโวลต์ค่ะ
ถูกต้องนะครับผมถ้าเราไม่บอกหน่วยเราก็ไม่อาจจะสามารถทราบได้ว่าเป็นหน่วยของอะไรนะครับ แล้วต่อไปครับของการไฟฟ้านครหลวงนะครับจะจ่ายไฟให้กับ บ้านเรือนอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม สูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ จ่ายให้กับบ้านเรือนนะครับ
240 230
ก็เป็นแบบ240นะครับผมและของเป็นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ จะอยู่ที่เท่าไหร่ครับไฟบ้านเรา
400ครับ อ๋อภูมิภาคครับ230
ก็จะอยู่ที่230นะครับผมแล้วทำไมการไฟฟ้านครหลวงกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับผมถึง จ่ายกระแสไฟฟ้า ให้กับบ้านเรือนต่างกันไปครับเพราะว่าใช้มาตรฐานของอะไรครับ เพราะว่าการไฟฟ้านครหลวงใช้มาตรฐานของอะไรครับ
ใช้มาตรฐาน
อเมริกายุโรปกับอเมริกา
ของ
นะครับผมเหมือนพระสอนจะตอบว่านครหลวงนะครับผมใช้มาตรฐานของสหรัฐอเมริกานะครับผมแล้วก็ได้ยินแว่วๆจากฝรั่งว่าวันเฉลิมตอบมาว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคใช้ มาตรฐานของยุโรปนะครับผม วันนี้ และสถานอีกข้อว่าใครเป็นคนนำระบบไฟฟ้าเข้ามาในประเทศไทยเป็นคนแรกครับผม
ยศแสงสุโต
ชื่อเต็มเขามีชื่อว่าอะไรครับ ชนิตาครับ
จอมพลเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีค่ะ
ถูกต้องนะครับผมซึ่งจอมพลเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีครับผมก็ได้นำเข้ามาไฟฟ้าเมื่อใน100 กว่าปีก่อนนะครับแล้วนะครับผม วันนี้เนาะเราก็จบกันไปแล้วใน เรื่องของระบบการ ส่งและจ่ายในหน่วยแรกนะครับผมวันนี้อาจารย์ก็จะให้ มอบหมายการภาระการบ้านให้นิสิตทุกคนนะครับผมเป็นแบบฝึกหัดท้ายหน่วยที่1นะครับให้นักเรียนไปทำและส่งกันภายในคาบหน้านะครับผมคลาสหน้าครับเดี๋ยวอาจารย์จะส่งเป็น ไฟล์ เป็นไฟล์ Google ส่งใน Microsoft Teams นะครับผมเดี๋ยวอาจารย์จะเป็นคนสร้างห้องแล้วก็ให้นิสิตเดี๋ยวอาจารย์เนี่ย assign add นักเรียนนิสิตทุกคนเข้าไปในห้องนะครับผมแล้วสร้าง assignment ส่งให้งานให้นิสิตครับผมอ้าวสำหรับวันนี้ไม่มีคนไหนมีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีงั้นวันนี้อาจารย์ก็ขอจบคลาสเพียงเท่านี้ครับ
นักเรียนทำความเคารพ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ